Socialcam และ Facebook นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมูกระทะปิ่นเกล้าแล้วเนาะ ดู เดี๋ยวอาหารนะจ๊ะเพื่อนๆ อาหารมันเยอะมาก อืม จีน ขนมจีนก็มีสลัด มีสลัดด้วยเลยสลัด เป็น ติ่มซำจ้ะดูสิติ่มซำ ติ่มซำน่ากินนะจ๊ะติ่มซำ เห็นไหม
มีแต่ไอ้นี่เมื่อกี้มีแต่
ซูชิก็มี นี่ซูชิซูชิ ผักผักแล้วก็ผักนะจ๊ะ ดูวันนี้น่ากินนะ ดูเรามากินกับใครด้วย อ่ะ ไงบ้าง ติ่มซำ บรรยากาศในร้านก็โอเคนะคะ คนไม่เยอะมากวันนี้นะ น้ำจิ้มเขามีเยอะอ่ะ เออ นี่ จิ้มจิ้ม จิ้มเห็นปะ พวกหมู เยอะมากมายอะจ๊ะ นี่มากินกับพี่วันด้วยขาย และ นี่ขายด้วย เยอะเวอร์นะอาหารที่นี่นะเพื่อนๆ ตอบไม่ได้ ก็มีน้ำคั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ คั้นคั้นคั้นดูสิ น้ำสับปะรดอร่อยน้ำชอบ มีกับข้าวด้วย ข้าวโพด นี่ข้าวโพด เดินกันไกลนะจ๊ะ มีหมดอ่ะเหล้าเบียร์นะคะ บุฟเฟ่นะคะร้อยห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ เด็กแปดสิบบาทเนาะ ถ้าสูงไม่ถึงร้อยสิบ ที่นี่ดีเขาให้ตำส้มตำเอง อามชอบเวอร์ เนี่ย ดูดิ เห็นไหม ตำเองเลยจ้า โอเค ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ ไปละ บ๊ายบาย